ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาประเทศไทยได้เริ่มปรับเปลี่ยนนโยบายด้านการป้องกันประเทศ โดยหันมาให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีและการพึ่งพาตนเองทางยุทโธปกรณ์มากยิ่งขึ้นล่าสุดในปี 2025 ประเทศไทยได้เปิดตัวขีปนาวุธหนักรุ่นใหม่ที่ถูกพัฒนาโดยศูนย์วิจัยเทคโนโลยีป้องกันประเทศของไทยรวมกับภาคเอกชนและผู้เชี่ยวชาญจากหลายภาคส่วน นี่คือความเคลื่อนไหวที่สร้างความสนใจในเวทีภูมิภาคและโลกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ชื่อเรียกและที่มา ขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้ถูกตั้งชื่อว่าปราการ-1 เพอเคิน1ซึ่งมีความหมายว่าเกราะป้องกัน สะท้อนถึงแนวคิดการพัฒนาที่ไม่ใช่เพียงเพื่อการโจมตีแต่เน้นบทบาทในเชิงการป้องกันและการยับยั้งภัยคุกคามภายนอกปราการ-1ถือเป็นขีปนาวุธหนักลำดับแรกที่ผลิตโดยฝีมือคนไทยเกือบทั้งหมดโดยมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีบางส่วนจากพันธมิตรอย่างเกาหลีใต้และยูเครนในช่วงต้นของโครงการ ความสามารถทางเทคนิคของหนึ่งในจุดเด่นของปราการ-1คือความสามารถที่ออกแบบมาเพื่อให้เหมาะกับสภาพภูมิศาสตร์และยุทธศาสตร์ของประเทศไทย โดยมีคุณสมบัติหลักดังนี้ พิสัยยิงไกลถึง 1,500 กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่ทั่วทั้งภูมิภาคอาเซียน ความเร็วสูงสุดมากกว่ามัค 5จัดอยู่ในกลุ่มขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงระดับต้น หัวรบแบบโมดูลาร์ที่สามารถสลับระหว่างหัวรบแรงระเบิดสูง HE หัวรบเจาะเกราะและหัวรบแม่เหล็กไฟฟ้า EMP ระบบนำวิถีผสมผสานใช้เทคโนโลยี GNSS Global Navigation Satellite System ผนวกกับ AI ในการปรับทิศทางกลางอากาศ ความแม่นยำระดับเซฟไม่เกิน 5 เมตรเทียบชั้นกับระบบขีปนาวุธของชาติมหาอำนาจ การพัฒนาและเบื้องหลังโครงการ โครงการพัฒนาขีปนาวุธหนักเริ่มต้นในปี 2020 โดยหน่วยงานหลักคือสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีกลาโหม DTI ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยชั้นนำด้านวิศวกรรมศาสตร์เช่นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนคร เป้าหมายหลักของโครงการคือการลดการพึ่งพาการนำเข้าและยกระดับขีดความสามารถในการป้องกันประเทศให้ทันสมัย โครงการนี้ยังเป็นการต่อยอดจากความสำเร็จในการพัฒนาอากาศยานไร้คนขับ UAV และระบบป้องกันอากาศยานในทศวรรษก่อนหน้า ความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ การมีระบบขีปนาวุธหนักในครอบครองช่วยเสริมศักยภาพในการยับยั้งภัยคุกคามจากภายนอกโดยเฉพาะในบริบทของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ยังมีข้อพิพาททางทะเลและการเปลี่ยนแปลงด้านอำนาจอย่างต่อเนื่อง ปราการ-1ถูกออกแบบให้สามารถติดตั้งในฐานยิงเคลื่อนที่เทลและสามารถโยกย้ายได้อย่างรวดเร็วเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจจับจากดาวเทียมนั่นทำให้ระบบนี้มีความยืดหยุ่นสูงในการใช้งานเชิงยุทธศาสตร์ การทดสอบและผลตอบรับในช่วงปลายปี 2024 กองทัพไทยได้ทำการทดสอบยิงจริงของขีปนาวุธปราการ-1ที่ศูนย์ฝึกทางยุทธศาสตร์ในภาคตะวันออกผลการทดสอบแสดงให้เห็นถึงความแม่นยำที่น่าประทับใจการตอบสนองต่อคำสั่งควบคุมจากระยะไกลและการหลบหลีกระบบเรดาร์ของฝ่ายตรงข้ามจำลอง การทดสอบนี้ถูกจับตาจากทั้งพันธมิตรและคู่แข่งในภูมิภาคไม่ว่าจะเป็นมาเลเซีย อินโดนีเซีย เวียดนาม หรือแม้กระทั่งสหรัฐที่มีฐานทัพอยู่ในภูมิภาค ปฏิกิริยาระดับนานาชาติ แม้ว่าไทยจะยืนยันว่าการพัฒนาขีปนาวุธครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อการป้องกันและยับยั้งแต่หลายประเทศยังแสดงความกังวลโดยเฉพาะในกลุ่มประเทศตะวันตกที่เน้นการควบคุมการแพร่กระจายเทคโนโลยีอาวุธพิสัยไกล อย่างไรก็ตามประเทศไทยได้ยืนยันต่อองค์การสหประชาชาติว่าการพัฒนาระบบนี้เป็นไปตามพันธกรณีในกรอบสนธิสัญญาระหว่างประเทศ และไม่มีแผนที่จะส่งออกเทคโนโลยีดังกล่าว แผนในอนาคตของไทยกับขีปนาวุธ รัฐบาลไทยมีแผนต่อยอดโครงการปราการ-1ไปสู่ปราการ-2ซึ่งจะเป็นขีปนาวุธที่มีระบบนำวิถีแบบควอนตัมและมีความสามารถในการหลบหลีกแบบ Hypersonic Glide Vehicle HGV ซึ่งหากสำเร็จจะทำให้ไทยกลายเป็นประเทศแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ครอบครองเทคโนโลยีดังกล่าว นอกจากนี้ยังมีการวางแผนจัดตั้งศูนย์ผลิตชิ้นส่วนขีปนาวุธในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก EEC เพื่อรองรับการพัฒนาในระยะยาวและสร้างอุตสาหกรรมป้องกันประเทศที่เข้มแข็งจากภายใน บทสรุป ความก้าวหน้าอันเงียบงันของไทย การเปิดตัวขีปนาวุธปราการ-1ของไทยในปี 2025 ไม่เพียงเป็นก้าวกระโดดทางเทคโนโลยี แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณว่าประเทศไทยพร้อมที่จะดูแลและปกป้องผลประโยชน์ของชาติด้วยนวัตกรรมที่พัฒนาเอง แม้จะไม่ได้เป็นประเทศมหาอำนาจแต่การมีเทคโนโลยีเชิงยุทธศาสตร์ในระดับนี้ย่อมเป็นเครื่องยืนยันว่าประเทศไทยจะไม่เป็นเพียงผู้รับผลจากนโยบายโลกแต่จะมีบทบาทในเวทีภูมิภาคที่เข้มแข็งขึ้นและอาจกลายเป็นต้นแบบของประเทศกำลังพัฒนาที่ต้องการสร้างความมั่นคงจากภายในด้วยตนเอง หากคุณสนใจเนื้อหาแนวเทคโนโลยีทางการทหารการป้องกันประเทศหรือข่าวสารยุทธศาสตร์ทั่วโลกอย่าลืมกดติดตามและเปิดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตจากช่องของเรา